กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีกับสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง บรรยากาศยามแลง โอ้ น้องนงน้องเดือน เมือแล้วบ่บาดนี้ ฮะ โอ้ย สิเอางัวเข้าคอกเลย โอ้ จูงงัวไปเข้าคอกแล้ว ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วทุกคนเอ้ย ข้าวก็ขนได้หลายเติบ ขนนำ เกี่ยวนำ
ขนยังทันแล้ว ช่างเมื่อยก่อน
เมื่อยก่อน เฒ่าแม่ก็
เมื่อยพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
เก็บปลาเลยพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ด โอ้ ได้บักหลาย ปลาตายแดด ปลาตายในหนองเลย มันแดดแฮงเนาะ โอ้ สมาชิกพรรค โอ้โห หยอกกันเฉยเลย ว้าโธ่พี่น้อง
งัวตัวใดนาง
บรรยากาศยามแลงๆ โอ้
มันอิ่มจนมันย่างบ่เป็นงัวกัน
น้าไผ่กะ
สบายดีพี่น้อง ผูกงัวพี่น้อง
มื้ออื่นขนต่อบ่ลุงเอ้ย
เอางัวผูกเม่นอยู่นาเลยมื้อนี้ ขนข้าวกะ ขนชาน รถไถแก่มา ทำไมสิไปเฮ็ดได้ปลาน่ะ ทำไม โอ้ย เฮ็ดปลาแดก เบิ่งเชอะออกมาเบิ่งดู ให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้ย ปลากับปลาขาวบ้านเฮาเลยพี่น้อง ปลาขาวน้อยเฮานี่แหละ ปลาธรรมชาติ มันตายแดด แต่เสียดายเนาะ โอ้ หลายเติบเลยทุกคนเลย หนูขวัดใช่ โอ้ย หนูขวัดแต่ตะกี้พุ้น ขวัดพ่นสูงๆ อะนะ โอ้ ฮ้องโบโบอยู่ ฮ้องหาแม่มัน โห บ่แม่นน้อยปานใดเด้พี่น้อง อ้าว ปลาขาวงามๆ เฮ็ดปลาแดกปลาร้าเนาะท่าแม่ โอ้ ข้าวนาก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย แถวนี้ แถวตัวเขาตัดเมื่อเช้านี้เขาเกี่ยวเมื่อเช้านี้ก็ ยังอยู่ แล้วก็ผู้ทางน่ะ ตอนแรงก็เทิงขนเทิงเกี่ยวนำ ก็ได้ไปอยู่กับบ่หลาย โอ้ แถวนี้ยังบ่แล้ว ยังอีกสองไฮ่ คาดว่ามื้ออื่นพู้นแหละทุกคนเอ้ย มื้ออื่น จั่งสิแล้ว ขนก็ได้ส่ำนี้แหละมื้อนี้ได้ส่ำนี้ ก็บ่แล้วดอก ก็คือสิ ได้หยุดแล้วแหละทุกคนเอ้ย มื้อนี้บ่เฮ็ดค่ำ เมื่อยเนาะ พักผ่อนไปนำ เอา บัดนี้ก็สิไปขนต่อ ขนต่อ ขนต่อ โอ้ มันจะตีกะ กินข้าว น้องนุ่งน้องเดือนก็เมือแหละ โอ้ ต่อ เอา ไปกันเลย
โง่ไป
ไปกันเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทั้งเกี่ยวทั้งขน คาดว่าจะประมาณ 3 มื้อพู้นแหละพี่น้อง จั่งสิแล้ว 3 มื้อ 4 มื้อเนาะ น้องบิวจัดการเลย ขับรถเลย ขับอีก พอ เอา พี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็พากันขนขึ้นรถก่อน ข้าวนานี่คือว่างามสุดยอดเลย น้องเดือนก็ขนนะน้องเดือน ขน สบายดีพี่น้อง มา มาพี่น้องมา ขนข้าวนำกัน มีแต่อยู่กับไฮ่กับนา อยู่กับฮั้วกับสวนกับไฮ่กับนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไปทางใด เที่ยวไปวนมาอยู่นี่แหละ
ยังบ่แล้ว
แล้วท่งหนึ่งก็ยังเหลือท่งหนึ่ง แล้วท่งนี้ก็คือสิจบเลยแหละ เนาะน้องเดือน
ยังบ่อยากจบ
เฮ็ดนาแซงได้บ่ลูกเอ้ย
ลงนาแซงอีก
เฮ็ดนาแซงต่ออีก
แม่น
เฮ็ดให้มันเหลือกินปะลูกเอ้ย อึดหลายแหละ อึดข้าวอึดน้ำเฮ็ดจนเหลือกินพุ่นแหละเนาะ
งัวแพ้มาน่ะ ฮะ เออ เดินหนุ่มของเขา บรรยากาศยามแลงๆ เอาพี่น้องมา <laughs> จังได๋ก็ได้พึ่งเบื่อพึ่งหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้ จักสิเฮ็ดจังได๋ดอก บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อกินก็แพงแพง ไปเต็มรถแล้ว เดี๋ยวมาพี่ เฮ้ย ตามตาเนี่ยแม่ อ๋อ คือก่อน ผมมอดก็ได้ อ้าวไปเลย ตอนนี้ก็ถอย พอ คนลงคนลง คนลงเลยคนลงเลย เอ็ดตึงดุยตึงดุยตึงดุย
ได้หลายตัวเติบ แมงมัน
อ๋อ เรียบร้อยกรรมกรเฮามีพนักงานหลายเติบได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พนักงานเฮาหลายเนาะ น้องโหน่งน้องเดือน มาช่วยกันพอน้องบิวกับพ่อน้องบิวกับ ขนอยู่พ่อ น้องบิวเพิ่นแบกเอา เอาพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ก็ค่ำมืดเลยเนาะเฮาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุง